วิตามินที่จำเป็นสำหรับแม่ๆพลอยจะมาเผยเคล็ดไม่ลับทั้งหมดที่พลอยกินนะ
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง Hi สวัสดีค่ะพลอยเองกับคุณแม่มีเรื่องเล่านะคะ วันนี้ EP นี้จะมาพูดเกี่ยวกับวิตามินที่จำเป็นสำหรับแม่ๆ หลายๆคนมาถามพลอยเยอะมาก ว่าพลอยกินวิตามินอะไรบ้างบำรุงอะไรบ้างจริงๆตั้งแต่ตั้งท้องเลยนะ รวมไปถึงหลังคลอดลูกแล้วก็หลังการให้นมลูกเงี้ยคือต้องกินอะไรบ้างกินวิตามินอะไรบ้างวันนี้พลอยจะมาเผยเคล็ดไม่ลับทั้งหมดที่พลอยกินนะต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่กินวิตามินเยอะมากพอสมควรนะไม่รู้ว่ามีใครให้มากกว่านี้ไหมพลอยกินทีหนึ่งประมาณแบบ10 เม็ดได้อะทุกคนแต่ก็ศึกษามาแล้วว่ามันปลอดภัยนะคะแล้วก็ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณหมอว่ากินได้เลยเต็มที่เพราะว่าเวลาที่เราให้นมลูกเนี่ยวิตามินและสารอาหารในร่างกายจำเป็นและสำคัญมากๆพลอยก็เลยมานั่งคิดวิเคราะห์นะน้องพร้อมเขาแข็งแรงสมบูรณ์แล้วแบบอุดมสมบูรณ์นึกออกไหมอาจจะมีส่วนเกี่ยวกับการที่พลอยทานวิตามินก็เป็นได้นะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนเป็นการบำรุงร่างกายพลอยเชื่อว่าวิตามินมันก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะอ่ะวันนี้ก็จะมาเผยเคล็ดไม่ลับว่าพลอยกินอะไรบ้างและกินยังไงนะคะเดี๋ยวจะเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะที่เห็นขวดน้ำตั้งอยู่นี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งเคล็ดลับของพลอยนะนั่นก็คือกินน้ำเยอะๆพอเรากินยาเยอะกินวิตามินเยอะก็คือกินน้ำเข้าไปช่วยด้วยนะคะอย่างกระติกเนี้ยกันเขาสั่งมาให้พลอยนะ ไซส์นี้ใหญ่มากทุกคนประมาณ 3.8 ลิตรก็คือพยายามกินวันหนึ่งให้ได้ 3.8 ลิตรพลอยเฉลี่ยดูแล้วนะตัวเองจะกินประมาณเนี่ยแหละ 3-4 ลิตรนะคะเพราะว่าพลอยจะมีแก้วแบบนี้ไว้สำหรับทานน้ำขิงด้วยคือจะเป็นน้ำขิงร้อนนะคะก็คือจะจิบระหว่างวันกับจิบตอนที่แบบเราปั๊มนมให้นมอะไรอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะและนี่ก็คือวิตามินที่อยู่ตรงหน้าพลอยแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะไล่เรียงไปเลยละกันนะคะเริ่มจากตัวแรกอันนี้พลอยเคยพูดแล้วแหละว่าพลอยกินตั้งแต่ตอนท้องนั่นก็คือโอบิมินโอบิมินมันเป็นเหมือนวิตามินรวมค่ะทุกคนเขาจะมีส่วนผสมตั้งแต่แบบ A D E C B1 B2 B6 B12 แล้วก็มีโฟลิกอยู่ในนั้นด้วยมีแคลเซียมด้วยก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยเป็นวิตามินที่ค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็พลอยก็จะทานตัวนี้วันละ1เม็ดนะหาซื้อได้ตามร้านขายยานะคะซึ่งอันนี้จริงๆคุณหมอก็คือเป็นคนสั่งมาให้พลอยแล้วพลอยก็มาซื้อเพิ่มเติมที่ร้านขายยานะคะทีนี้อีก2ตัวที่มันคล้ายๆกันนั่นก็คือ2ตัวนี้ มันจะเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งพลอยก็มีร้านที่พลอยซื้อประจำเดี๋ยวพลอยจะขึ้นไว้ให้นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าฝั่งเนี้ยมันจะเป็นสำหรับที่แบบ คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ทานได้ แล้วก็คุณแม่ที่ให้นมลูกก็คือทานได้ ตัวยามันจะคล้ายๆกับโอบิมินนะคะ เพราะมันก็จะมีพวกแบบโฟลิก มี DHA แต่นี้มันจะมีเพิ่มวิตามินดี มีอะไรอย่างนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับแม่ที่ให้นมลูก ก็คือเอาง่ายๆคือกินเพื่อแบบบำรุงครรภ์นะทุกคนอันนี้นะ ก็คือทำให้สารอาหารไปถึงลูกได้ดี ส่วนอันนี้บำรุงน้ำนมทำให้แบบน้ำนมแบบมีคุณค่าทางสารอาหารอะไรแบบนี้พลอยคิดว่าน่าจะใช่นะ ก็คือเขาเขียนไว้เลยนะคะว่า breastfeeding support นะ ก็คือบอกตามตรงตัวเลยก็คือแบบ support ในเรื่องของการให้นมลูก นั่นแหละ คือ2ตัวนี้นะคะ คือที่พลอยบอกว่า โอบิมิน กับตัวนี้มันคล้ายกัน เพราะฉะนั้นพลอยจะกินสลับกัน ถ้าพลอยกิน2ตัวนี้พลอยก็จะไม่กินโอบิมิน ถ้าพลอยกินโอบิมินพลอยก็จะไม่กิน2ตัวนี้ อ่ะ จบไปนะคะ ซึ่ง ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้มันก็คือจะเป็น iron ก็คือเป็นธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งแม่ๆเนี่ยขาดธาตุเหล็กสูงมาก บางทีที่เคยได้ยินเห็นไหมว่า ถ้าเกิดเราให้นมลูกไปนานๆเนี่ย ลูกก็จะขาดสารอาหาร คือธาตุเหล็กสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นพอ 6 เดือนเราก็ต้องมีการให้อาหารเขาเพิ่มเติมเนาะ เพราะฉะนั้นวิตามินก็คือเป็นเรื่องสำคัญมาก อันนี้สำหรับวิตามิน iron ก็คือธาตุเหล็กนะคะ อันนี้พลอยเพิ่งได้มาล่าสุดคือเป็น Daily Immune Support นะคะ มันก็คือเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันนั่นแหละ โดยเฉพาะตอนนี้แล้วเนาะ โควิดเอยอะไรเอยเราก็ควรต้องทำให้แบบร่างกายเราแบบมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ อันนี้นะ ส่วนเลซิติน อันนี้พลอยบอกเลยพลอยเพิ่งซื้อ เพิ่งกินมาได้ประมาณแค่ 2-3 สัปดาห์นะ เพราะว่าเพิ่งมารู้ทีหลังว่าการที่กินเลซิตินเนี่ยมันช่วยสลายก้อนที่เวลาแบบแม่คัดเต้าได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือพลอยทานแค่วันละ1เม็ดนะ ก็รู้สึกว่าแบบเวลาปั๊มนมหรืออะไรเงี้ยนมออกดี โฟลว์ดี ไม่แบบเป็นก้อนแข็งๆ หรือเวลาเป็นก้อนแข็งมันก็จะแบบไม่ค้างเติ่งอยู่ที่นมเราเนาะ สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้พลอยกินตั้งแต่พลอยตั้งครรภ์เลยนะคะ ก็คือเป็น ยี่ห้อ Prenatal DHA นะ ที่พลอยชอบเพราะว่ามันมีทั้งแบบ โอเมก้า 3 นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการพัฒนาการสมองของเด็ก คือเรากินได้ตั้งแต่ตอนเราท้องเลย พอเราคลอดแล้ว พอเรากินเข้าไปมันก็เหมือนบำรุงลูกไปในตัว เพราะลูกเรากินนมเราถูกไหม สำหรับตัวนี้นะคะ DHA นี้นะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเลย ที่บอกว่าตอนช่วงนี้มันต้องกินอะไรที่แบบสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแข็งแรงใช่ไหม ทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วแหละว่าจะต้องกินวิตามินซี ซึ่งวิตามินซีมันมีหลายหลายรูปแบบนะ แต่พลอยเน้นกินที่มันมีปริมาณ มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมนะคะพลอยจะทานแค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ ซึ่งเม็ดเขาก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะ แต่ละอันน่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆหลายๆคนชอบละเลยนั่นก็คือวิตามินดีนะคะ ซึ่งเขาค้นพบมาแล้วนะว่าวิตามินดีมีส่วนของการสร้างภูมิคุ้มกันและต้านไข้หวัด หรือแม้กระทั่งโควิดได้ด้วยนะทุกคน เหมือน Product มาจากประเทศอเมริกานะคะ เพราะว่าตัววิตามินเขาค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดซื้อในเมืองไทยอ่ะ ตัว IU เขาจะน้อย พลอยก็เลยซื้อตัวนี้นะคะ เป็น 5,000 IU นะ เพราะว่าก่อนพลอยตั้งครรภ์เนี่ย พลอยเคยตรวจวิตามินในร่างกายแล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ยขาดวิตามินดีนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่เอาจริงนะ โดยเฉพาะผู้หญิงน่ะ ประมาณแบบ 90% เลยพลอยว่านะ ขาดวิตามินดี เพราะว่าเราอะกลัวแดดกลัวดำใช่ไหม เราก็เลยจะไม่ค่อยตากแดด เพราะฉะนั้นพอเราไม่ค่อยได้ตากแดด ไม่ค่อยได้โดนแดด อยู่แต่ในร่ม ทำงานออฟฟิศ หรือโดยเฉพาะช่วงนี้เราไม่ได้ออกบ้านไปไหนอะทุกคน เราก็จะขาดวิตามินดีสูงมาก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิตามินดีสำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่พลอยเลือกทานนะคะ ชื่อว่า Doctor's Best นะคะ Doctor's Best นะคะ โอเค และอันนี้มาถึงตัวสุดท้ายนะ นั่นก็คือนี่แคลเซียมบวกวิตามินดี ซึ่งถามว่ามันทับซ้อนกันไหม จริงๆมันก็แอบทับซ้อนกันนิดนึง แต่ละอันมันมีวิตามินที่รวมๆกันอยู่ แต่ว่าอย่างอันเนี้ยก็จะมีวิตามินดีอยู่ในนี้ ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าหลักๆมันจะไปที่แคลเซียมมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวพลอยขออ่านเลยละกันนะ ตัวนี้นะคะจะมีแคลเซียมทั้งหมด 333 มิลลิกรัม และมีวิตามินดี 333 IU แปลว่ามันก็ยังน้อยอยู่สำหรับพลอย พลอยก็เลยคิดว่าตัววิตามินดีตัวนี้ support ได้ดี ตัวนี้สำคัญมากๆสำหรับแม่ๆที่แบบให้นมลูกอะไรเงี้ยรู้อยู่แล้วเนาะว่าการให้นมลูกอ่ะมันทำให้เราสูญเสียแคลเซียมสูงมาก ใครบางคนที่แบบว่าโอ้ยให้นมลูกบางคนก็แบบฟันผุฟันผุฟันหลุดก็มีนะรวมถึงผมร่วงผมหลุดอะไรพวกนี้นะคะ ก็จริงๆกระดูกคือสำคัญมากๆ แคลเซียมสำคัญมากๆ ก็กินเสริมเพิ่มเติมได้ แล้วก็บางคนนะพลอยเคยได้ยินแม่ๆบางคนบอกว่าเฮ้ยเขาห้ามกินแคลเซียมไม่ใช่หรอ ถ้ากินแคลเซียมแล้วเดี๋ยวนมจะตัน อันนี้พลอยก็ไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนตัวพลอยรู้สึกว่าแคลเซียมมันสำคัญอะแล้วด้วยความที่กระดูกดูสิ กระดูกแขนเราอะ เปราะบางนะ เราก็รู้สึกว่าการให้นมลูกก็ขาดแคลเซียมโดนลูกดึงวิตามินอะไรไปมากแล้ว แม่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กลัวแบบว่าเอ้ยนมคัดเต้าหรือแบบ นมอุดตันอะไรเงี้ย ก็คืออย่างที่พลอยบอกทานเลซิตินเข้าไปมันก็จะช่วยแบบสลายก้อนได้นะคะ อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือวิตามินที่พลอยทานนะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นกันว่าพลอยทานอะไรบ้าง เดี๋ยวขอนับก่อนนะว่าวันวันหนึ่งได้กินกี่เม็ด เพราะว่าน่าจะประมาณ 10 เม็ด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 10 เม็ดจ้ะ 10 เม็ดนะ แต่ละ ตัวยาต้องบอกว่าไปอ่าน indication เขาเองนะรายละเอียด เพราะว่าบางตัวอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้กิน 2-3 เม็ด แต่ส่วนตัวพลอยอ่ะพลอยก็ไม่ได้อยากจะกินเยอะมากนึกออกไหมทุกคนพลอยก็จะเอาง่ายๆเลยเพราะว่ากลัวตัวเองลืมด้วย ก็จะกินแค่หลังอาหารมื้อเช้านะคะ ทีเดียวเลย 10 เม็ดหลังอาหารมื้อเช้า แค่อย่างละเม็ดอย่างละเม็ดแค่นั้นนะคะ และอย่างที่บอกนะคะสำคัญมากๆคือกินวิตามินเยอะๆก็ต้องกินน้ำเยอะๆ การกินน้ำเยอะๆเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่เรื่องแบบช่วยตับไตด้วยนะ แล้วก็ช่วยเรื่องของน้ำนมแม่ด้วยนะคะ การกินน้ำเยอะๆเนี่ยจะทำให้แบบเราผลิตน้ำนมได้เยอะด้วยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรที่อยากได้และอยากให้พลอยทำคลิปเสริมเพิ่มเติมสำหรับคุณแม่มีเรื่องเล่าก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยอ้อแล้วล่าสุดแม่ก็ได้อัพลง YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อเดียวกันกับ IG Facebook ทุกอย่างชื่อพลอยอัยดา ก็ฝากไปกด Subscribe ให้แม่ด้วยนะ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย